สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจิชื่อดังต่างๆ หรือว่าวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ก็จะมานำเสนอมารีวิวนะครับ เพื่อให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับ เช่ากันโอ้โหนะวงการพระเครื่องของเราก็ถือว่าเป็นวงการที่ ยิ่งใหญ่นะ แล้วก็ <laughs> เจอทุกวันนี้โลกออนไลน์แล้วก็ทำให้เราได้เช่าหากันอย่างแบบ ทั่วถึงนะครับ วันนี้นะครับช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ขอนำพี่ๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่ ยุคของพระเก่านะวันนี้ไปชมพระเก่ากันบ้างนะครับ วันนี้พาย้อนไปชมเหรียญพระยุค ต้นๆเนาะยุคถือว่าเป็นยุคใหม่ แนวยุคใหม่ก็คือยุคต้นๆประมาณปี สองพันห้าร้อย ต้นๆนะครับปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมานะครับยุคแรกๆนะวันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานพามาชมเหรียญของหลวงปู่ตื้ออจลธัมโมนะครับพระเกจิชื่อดังของนครพนมนะครับเป็นลูกศิษย์สายกรรมฐานของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับโอ้โหนี่นะครับตามภาพนะครับอันนี้เป็นไม่ใช่ภาพหลวงปู่มั่นนะครับอันนี้จะเป็นภาพซ้ายมือจะเป็นภาพของหลวงปู่แหวนนะครับซึ่งเป็นสามิกธรรมกับหลวงปู่ตื้อนะครับนี่คือภาพหลวงปู่ตื้อซึ่งผมนั้นเคย ตัวน้องเองเนาะบ้านบ้านของน้องเองนี่จะอยู่ใกล้วัดหลวงปู่ตื้อนะก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับก็เคยไปไหว้เคยไปวัดของท่านแล้วนะครับท่านก็ มรณภาพไปหลายปีแล้วแหละนะครับแต่ว่าวัตถุมงคลนะครับรุ่นหลักๆของท่านเนี่ยโอ้โหนะ ก็ลองลองจากพระอาจาย์ฝั้นเลยแหละครับ <laughs> นะเหรียญกลมนะที่มีชื่อที่สุดก็เหรียญกลมเหรียญมะละกอแบบนี้ที่น้องเคยทำคลิปไปแล้ววันนี้พามาชมรุ่นที่ถือว่าราคาเบาๆบ้างเนาะเผื่อมีใครสนใจหรือใคร อยากแบ่ง นะครับอยากแบ่งก็ติดต่อมาได้นะน้องรับเช่านะครับของพระอาจารย์ตื้อถ้าราคา พอแบบไปกันได้เนาะ <laughs> ไม่ใช่ว่ารับเช่าทุกราคานะถ้าราคาพอไปกันได้เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับวันนี้มาดูเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับเหรียญของพระอาจารย์ตื้อนะครับ นี่นะครับเหรียญโอ้โหนะ หลวงปู่ตื้อนะนี่ครับ สวยๆนะนี่ครับ เป็นเหรียญกลมนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับก็ถือได้ว่า หลวงปู่ตื้อนั้นเป็นลูกศิษย์สายกรรมฐานนะลูกศิษย์สายกรรมฐานของหลวงปู่มั่นเลยนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ตื้อก็ปีนี้นะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะเหรียญรุ่นนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับก็ถือว่า นานพอสมควรเนาะปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับจะเกือบ อ่า สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วนะครับโอ้โหนะ ก็นี่เลยนะครับสวยๆนะครับเพื่อแจกไว้ให้กับกอง กำลังทหารนะครับมันกองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับตัวนี้ก็หลวงปู่ตื้อนั้นจะมีลูกศิษย์ลูกหาสายสายทหารค่อนข้างเยอะนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นสายทหารนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะ ลักษณะเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่นะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะเป็นเหรียญรูปไข่ ขอบเหรียญมีเส้นนูนนี่นะครับขอบเหรียญจะมีเส้นนูนจะสร้างเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับจำนวนการสร้างนี้อาจจะไม่แน่ชัดนะครับเพราะว่ายุคก่อนเนาะเขาจะไม่ได้มีจองก็คือเขาเอาไว้แจกให้ทหารเอาไว้แจกให้ตำรวจหรือว่า ทหารที่สู้รบกับคอมมิวนิสต์หรือว่าทหารที่ไปสู้รบที่ประเทศลาวประเทศเวียดนามหรือว่ากัมพูชาอะไรประมาณนี้นะครับเกจิสมัยก่อนนะครับก็จะสร้างประมาณนี้ด้านหน้านะครับ รูปหลวงปู่ตื้อเต็มองค์นะครับห้อยลูกประคำนี่ห้อยลูกประคำนะครับนั่งท่าขัดสมาธินะครับ นี่เลยนะครับจะมีโค้ดด้วยนะครับจะมีโค้ดต่อเต่านะตอกเห็นไหมครับต่อเต่านะครับตอกไว้นะครับ นะตรงนี้นะครับต่อเต่านะครับ นี่ด้านล่างนะครับหลวงปู่ตื้ออัจฉระธัมโมนะครับ ก็คือ วัตถุมงคลบางส่วนของหลวงปู่นี่จะอยู่ที่ภาคเหนือก็มีนะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับด้านหลังนะครับมีเส้นขอบหนานะครับนี่ครับเส้นขอบนะครับ ใต้หูห่วงจะเป็นอัฐบริขารนะครับประกอบด้วยบาตรร่มและกาน้ำนะครับ ถัดลงมานะครับสลักอักขระสามบรรทัด นะครับใกล้ขอบซ้ายนะครับ สลักคำว่าวัดป่าอรัญญาวิเวกนะครับบ้านขาตำบลท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม นะครับตรงนี้ก็เหรียญรุ่นนี้ก็ ถือว่าอยู่ในหลักร้อยไปปลายเกือบถึงพันนะครับ ราคาก็ ร้อยไปปลายแต่ก็เป็นรุ่นที่น่าเก็บแล้วแหละนะครับเพราะว่าเบาสุดแล้วนะครับรุ่นอื่นนี่ไม่มีเบากว่านี้แล้วนะครับของหลวงปู่ตื้อนี่ก็คือราคาเล่นเช่าหากันโอ้โหนะ ค่อนข้างแรงนะครับวันนี้คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะ ก็ ด้านพุทธคุณนะครับพุทธคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพันชาตรีนะครับเหรียญสายของพระอาจารย์ตื้อนะ ก็ไปลองดูคลิปของอาจารย์ยอดได้นะครับที่เล่าเรื่องของอาจารย์หลวงปู่ตื้อนะก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับ คำสอนต่างๆนะครับของหลวงปู่ตื้อนะครับโอ้โหสวยๆนะเหรียญรุ่นนี้ก็ดูง่ายๆนะครับนี่ครับตอนแรกดูที่โค้ดก่อนนะครับโค้ดก่อน นี่นะครับโค้ดตอนี้ต้องมีนะครับโค้ดเนี่ย ครับรูปประคำนี่ถ้าเด้งๆแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่จะดีนะครับรูปประคำนี่ถ้าเป็นเม็ดเป็นเม็ดตรงนี้นะครับจะดีเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวชัดๆนี่นะครับมีความเป็นมิตินะ รมดำสมัยยุคก่อนเนาะนี่ สมัยเก่านะครับเหรียญจะคนละยุคกับทุกวันนี้ทุกวันนี้จะเน้นลงยาสีใช่ไหมครับอ่าเราเช่าหานี่จะเน้นพระที่เป็นลงยาแต่สมัยยุคนั้นนี่ครับเหรียญรมดำนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ปีสองพันห้าร้อยสิบหกนี่ให้กับทหารให้กับตำรวจต่างๆด้านหลังนะครับนี่เราจะมาดูตำหนิด้านหลังนะครับส่วนมากตำหนิของเหรียญรุ่นนี้จะอยู่ที่ด้านหลังนะครับนี่ครับตรงใต้หัวห่วงเราจะเห็นเส้นนะครับนี่เหรียญยุคนั้นเราจะมาดูเส้นดูอะไรกันเนาะอ่ามันจะแตกต่างกับเหรียญยุคปัจจุบันนะที่เราดูบล็อกทองคำดูอะไรแบบ แบ่งแบบแต่เหรียญยุคเก่าเนี่ยเราจะเน้นที่เส้นเสี้ยนต่างๆนี่ครับเวลาดูนะครับ นี่ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเส้นตัวนี้ด้วยนะครับนี่เส้นเสี้ยนที่วิ่งตรงนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับสองจุดนี้นี่ครับมีเม็ดตรงนี้ด้วยนะครับเนื้อเกิน ตรงนี้นะครับตรงมีนะครับเม็ดเนื้อเกินแล้วก็จะมีตรง ตรงเนื้อเกินตรงนี้นะครับ คำว่าบ้านขานี่ครับ นี่ก็จะมีเนื้อเกินตรงนี้ด้วยนะครับลองส่องดูนะบางเหรียญอาจจะมีน้อยมีมากมันก็ขึ้นอยู่กับแรงปั๊มด้วยนะครับ นะขึ้นอยู่กับแรงปั๊มด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีอยู่นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม นะครับมันต้องใช้กล้องส่องหน่อยนะครับ ด้านหน้าเนี่ย จะมีเส้นเสี้ยนอยู่นะครับ เดี๋ยวนะน้องหามุมก่อนนะครับ จะมีเส้นที่วิ่งอยู่ตรงนี้อยู่นะครับที่วิ่งอยู่แขนตรงนี้นะครับ อ่าแต่พอดีมุมมันไม่ได้เนาะไม่เป็นไรนะครับแต่จะมีทุกเหรียญนี่ครับถ้าจะเห็นนิดนึงนะ นี่นะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ จะมีเส้นนะครับแต่แต่ถ้าใช้กล้องส่องนี่เห็นแน่นอนครับน้องส่องมาแล้วเนาะดังนั้นวันนี้ก็ นี่ครับเดี๋ยวขอบตัดนะเหรียญยุคนี้ต้องดูขอบตัดด้วยนะยุคปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาจนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ นี่นะ เราก็จะดูขอบตัดนะครับ ขอบตัดต่างๆด้วยเนาะ นี่นะครับขอบตัดนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆนะครับนะสวยๆนะอันนี้ก็เอามาให้ชมนี่เลยนะครับ มีเส้นมี อะไรต่างๆครบนะครับดังนั้นเวลาเราเช่าหาบูชาก็จะได้รู้นะครับนี่บางบางจุดเลยเราไม่ต้องส่องกล้องก็เห็นนะ พวกเนื้อเกลือหรือเส้นเสี้ยนต่างๆตรงนี้นะครับก็ นี่จะชัดอยู่แล้วนะครับขอบเหรียญต่างๆนะ นี่นะครับเวลาดูเนาะหรือเผื่อ บ้านใครมีเนาะเผื่อพี่ๆที่เล่นพระใหม่ก็อ่าเพราะช่องของน้องมีทั้งคนที่เช่าพระเก่าพระใหม่นะครับก็ เผื่ออยากแบ่งบูชาออกมาเนาะเผื่อมีในหิ้งในหรือว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับก็ลองปรึกษาหรือใครมีก็ลองเช็คดูได้นะครับตัวโค้ดนี่จะชัดๆหน่อยนะครับตัวเตาเนี่ยนะครับจะชัดๆหน่อยจะดีนะครับตัวเตานะครับ ตัวนี้ก็เอามาฝากเนาะพี่ๆสำหรับเหรียญของหลวงปู่ตื้ออจลธัมโมนะครับอ่าเกจิสายกรรมฐานนะครับแห่ง อ่าลุ่มน้ำสงครามเนาะอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับเป็นอีกหนึ่งเกจิที่ มีวัตถุมงคลนะครับที่มีราคาค่อนข้างสูงเนาะแต่น้องนี่มีแค่รุ่นที่ กลางๆนะล่างๆถึงกลางๆนะ อ่าของรุ่นบนๆเนื้อบนๆของหลวงปู่นี่น้องจะยังไม่มีนะอ่าหลักๆก็มีถึงหลักแสนนะครับเหรียญของหลวงปู่นะเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมนะเหรียญกลมนี่จะมีโอกาสถึงหลักแสนเลยถ้าเป็นบล็อกที่เขานิยมกันนะครับดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าเอามาฝากเนาะท่านใดสนใจเช่าหาก็พอมีแบ่งปันนะครับราคาก็ร้อยไปปลายเกือบถึงพันนะครับเหรียญรุ่นยุคเก่าก็จะนิยมกันหน่อยนะดังนั้นท่านใดมีหรือจะต้องการแบ่งบูชานะน้องก็รับนะหลวงปู่ตื้อนะแต่ว่ารับที่ราคาพอฟังกันหน่อยเนาะ <laughs> ถ้าน้องก็มาแบ่งต่อนะ อันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ